เฮ้ยได้หัวเฮ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยได้หัวอีกแล้ว โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กันใน Infest Fantasy นะก็วันนี้ครับผมได้บัตรทูจากสิบสองโซนมาใช่ป่ะ แล้วผมได้กล่องมาสิบกล่องอันนี้คือกล่อง mythic นะครับคือน้องมา donate ให้ผมนะครับกล่อง mythic ก็คือไอเบลเหมือนเดิมนะครับมา donate ให้ผมเป็น mythic นะครับแต่ผมจะยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปแยกเป็นรีวิวเซตหมื่นนะทุกคนก็อันนี้ก็มีสิบกล่องนะครับนี่วันนี้ผมมีภารกิจเลยผมมี เอ็น ซี อยู่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ อ่าผมมี เอ็น ซี สองหมื่นห้าพัน นะครับก็เดี๋ยวนี้ ผมจะมาหมุน Lucky Wheel นะครับก็หมุนสักประมาณ เหลือสักขอเหลือสักหมื่นหนึ่งแล้วกันหมื่นหนึ่งหรือหมื่นห้าประมาณนี้นะครับนะก็ผมจะคือผมจะเอากล่องเพิ่มไงเอากล่องเพิ่มแล้วจะเอาไปแบบเปิดให้ดูนะครับว่าดวงเราเนี่ยจะได้ดีหรือเปล่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เติมเยอะนะทุกคนก็เดี๋ยวรอดูไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะได้อะไรบ้างก็ผมคาดว่าผมขอสักได้ประมาณสักยี่สิบกว่ากล่องก็พอแล้วนะผมคิดว่าถึงเป้าแล้ว เดี๋ยวเรารอดูก่อนนะครับว่าเราจะได้กี่กล่องนะครับโอเค เราหมุนไปเหลือสักประมาณ หมื่นห้าพัน แล้วเราจะออกไปดูนะครับว่าเราได้กี่กล่องนะครับ หมื่นห้าพัน ก็นี่เลยนะครับได้ตัวเช่ามาแล้วนะทุกคนก็ตัวเช่าตัวเช่าเก่านะครับเขายังไม่ได้เปลี่ยนก็ได้มายี่สิบเอ็ดกล่องนะทุกคนเฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะโอเคเอายี่สิบเอ็ดกล่องนี้แหละนะครับนะก็เราเปิดแค่นี้แล้วกันนะครับก็ที่เหลือผมเอาไว้ขอเอาไว้แบบเช่าดาวแล้วกันนะครับทุกคนเอ้ยแบบไม่ไหววะขออีกขออีกผมไม่ไหววะผมขอสักเหลือสัก หมื่นหนึ่งแล้วกันแล้วผมขอลุ้นนะว่าผมจะได้อะไรบ้าง ผมเอ้ยขอไม่ข้ามขอไม่ข้าม ได้มากล่องหนึ่งเป็นยี่สิบสองแล้วครับโห เป็นยี่สิบสามแล้วครับทุกคนได้แล้วยี่สิบสามกล่องผมขอแบบได้ legend น่ะได้ legend น่ะทุกคนแบบเห็นทุกคนมีเห็นหลายๆคนมี legend นะครับแต่ผมก็ยังไม่มีโอ้โหโล่เน้นๆเลยอ่ะทุกคน ผมขอลุ้นนะครับขอไม่กด skip นะครับ ป่ะ ไม่ได้ตู้อ่ะ ได้อยู่นะ โอเค เอ้ยได้กล่องอยู่ได้กล่องอยู่สวย ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ก็ผมยังไม่แบบยังไม่อยากไอ้นี่เลยนะ เนี่ยหมุนเลยเนี่ย แบบเต็มอะทุกคนโอเค แล้วปิดจ็อบก็อยู่ที่กี่กล่องประมาณยี่สิบห้าป่ะทุกคน อ่ะยี่สิบห้านะครับอยู่ยี่สิบห้ากล่องพอดีนะครับเอ้า กล่องมันบั๊กอะทุกคน มันบั๊กนะครับโอเคเดี๋ยวรอเข้าไปเปิดเลยนะครับรอบรอบก่อนผมเปิดอยู่ในแมป หนึ่งหนึ่งใช่ป่ะ เออเปิดใน map ฟาร์มเออผมเคยไปเปิดใน map ฟาร์มรอบนี้เราจะไปเปิดใน map ฟาร์มเหมือนเดิมทุกคน นี่เลย พรีเมียมสามสิบ ถ้าไปเซิร์ฟธรรมดาไม่รอดครับโดนส้นตีนตาย <laughs> อันนี้คือแบบ ก็ไม่รู้นะ แล้วแต่คนจะ เชื่อนะครับ ว่าจะเปิดได้อะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในหน้าเว็บ สิบสอง โซนนะครับ อันดับแรกผมล็อกอิน เฟสบุ๊ค ก่อนนะครับ ขออัปเดตของในรูเล็ตใหม่นะครับ แต่วันนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับ วันนี้ผมไม่ได้เล่นมาเล่นรูเล็ตนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาเล่น Lucky Spin ไว้ทุกคนนะ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ นี่นะครับ อ่า Lucky Spin บัตรเติมเกมและสิ่งของนะครับ ที่ผมจะเล่นในวันนี้ นี่นะครับ Lucky Spin แบบใหม่ก็คือมันจะไม่มีแบบไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเราหมุนไปเราจะได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมสุ่มไว้ก่อนเลยนะครับ หนึ่งที เรามาดูกันนะครับว่าได้อะไร วัด ใบแรกได้ห้าร้อย ไปไปอีกแล้วกัน เฮ้ย ใบที่สองได้เก้าสิบพอแล้วนะ เดี๋ยวผมไปเติม อินเฟสเลยแล้วกันนะครับ เซิร์ฟก็น่าจะไม่มีใครนะครับ โอเค ผมเปิด map ฟาร์มผมเปิดที่ไหนวะ นี่ปะเมืองกลางปะผมก็จำไม่ได้วะทุกคน ขอเปิดในเมืองกลางแล้วกัน โอเค เราเตรียมแม็กมาด้วย นี่คือสูตรนะครับ มันเป็นแม็กนะครับ แม็กวิเศษนะครับ ก็คือแบบเปิดแล้วว่าจะได้ของดีนะครับ ดู กล่องเนี้ย สี่กล่องเนี้ยจะได้ legend ทุกชิ้น กล่องเนี้ยจะ จะได้ epic โอเคนะครับ เราจะมาขึ้นงูกันวันนี้ บูชายันนะครับ หนึ่งกล่อง สองกล่อง สามกล่อง สี่กล่อง นี่ กล่องไก่มหาเทพ กล่องไก่มหาเทพ ยาฮู สี่กล่อง ไป ทุกคน ไปเลยกล่องแรกนะครับ โห ปืนว่ะทุกคน โห ผมเปิดมาโคอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย สามกล่องได้ legend เฮ้ย ทุกคน สามกล่องได้ legend ว่ะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย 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 ไอ้เหี้ย นี่นี่ได้สองกล่องแล้ว เอากล่องนี้บ้าง เฮ้ย ได้หัว เฮ้ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย ได้หัวอีกแล้ว กล่อง กล่องนี้มันเป็นกล่อง legend ทุกคน เชื่อผม เอา fail เลย เฮ้ย ได้ตัวไก่ว่ะ เสร็จไก่ว่ะ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย เปิดนิดเดียวเองว่ะทุกคน แม่งทำไมดวงผมดีจังวะ เหี้ย มันเป็นแม็กดวงกูบอกแล้ว แม็กเทพ มันถ้าเอาแม็กมาอันนึงเนี่ยหกนัดนะ ใครที่จะทำตามบอกเลย
Okay.
โอ้ได้ เอ็น วี ดี สัส <coughs> หัวไก่นะครับ ผมจะเอาไว้ลุ้นนะครับ เอาไว้ลุ้น หนึ่งสองสาม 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 หนึ่งสองสามไป ลูกซองไอ้สัตว์ มาแล้วจ้า เราต้องทิ้ง เราต้องทิ้ง epic ออกนะครับ ทิ้ง epic ออกนะ เราต้องทิ้ง epic ออกนะหนึ่ง epic ทิ้งออกเลย นี่นะครับ นี่ นี่ทิ้งออกให้หมดนะครับ เราก็เปิด เปิดแล้วก็ทิ้งนะครับ สูตรนี้ไม่ได้ช่วยเลยนะ ไอสัตว์เก็บเก็บเก็บเดี๋ยวของรีไอสัตว์ บุกลัวของรีใช่ไหมเลย ก็ผมว่าเท่นะ เวลาแบบขอบมันเป็นสี อาร์ จี บี เนี่ย รู้สึกว่ามันแบบดูสำคัญนะครับ ขอบเป็นสีฟ้ามันดูแบบ กล่องไม่สำคัญเนี่ย กล่องเนี้ยมันไม่สำคัญเนาะ ได้เลยวะ โอเค เราได้เซตหนึ่งนะครับ ถือว่า ถือว่าคุ้มนะครับ บอกเลย คลิปนี้ผมคุ้มละ นี่กล่องกล่องไก่แจ้อเมซอน ยาฮู มา กล่องแรก ฮึบ ฮะ เอส พี ดี กล่องสอง ฮึบไอ้ลูกสอง เอาดิของสองเซต ไอ้เหี้ย ยี่สิบห้ากล่องสองเซต ทำไมหรอ ไอ้เหี้ย สเต็ปงบน้อย อืม ตังค์ไม่ค่อยมีครับช่วงนี้ อืม โอ้ยหัว โอ้ไก่ว่ะทุกคน โอ้โห กล่องสุดท้ายว่ะทุกคน เหี้ย ผมขอแบบลีลาหน่อยแล้วกันกล่องสุดท้ายอ่ะ ขอลีลาหน่อยนะครับ ขอแบบ mythic ชิ้นสุดท้ายขอ mythic เฮ้ยแต่ว่าคลิปนี้คุ้มมากเลยนะทุกคน แบบสองชิ้นน่ะ สองชิ้นได้แบบ ได้ได้รีเจนสองชิ้นอ่ะ ผมคิดว่า rate drop มันค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ช่วงนี้ ผมคิดว่ามันโอเคเลย มันไม่เกลือนาแกนะครับ ผมไม่เกลือนาแกละ ดีจริงๆอ่ะ สงสัยแอดมินเห็นคลิปที่ผมแบบเติมห้าพันเปิดกล่องอะไรเงี้ย แล้วผมแบบ เกลือนาแกไง แอดมินน่าจะเห็นใจผม นี่ กล่องนี้มันกล่องเป็นกล่องเทพเจ้า เอ้า แม่งเฮ้ยแม่ง ข่วย อุตส่าห์แบบ กูแบบปูแบบ ปูแบบ ปูมาแบบโคตรดี กูปูกูวางแผนมาแบบโคตรดี อืม แต่สุดท้าย ดันมาตาย เอาเฮียติด เอาเฮ้ย อ๋อดีเลยแล้วกัน โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ยี่สิบห้ากล่องนะครับ ผมแบบ ได้จากเว็บ สิบสอง โซนมา ห้าร้อย ใช่ปะแล้วก็ผมมาสุ่ม Lucky Wheel อีกนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับทุกคน ได้มาดีมากเลยผมว่า เพราะว่ามันแค่ไม่กี่กล่องเองนะ ประมาณ ยี่สิบห้ากล่องใช่ไหม แล้วผมก็ได้ เอ่อ legend มาเลยนะครับ ถือว่าดีนะครับ ดีโคตรๆเลยตอนนี้นะครับ ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะ โอเคครับ เนี่ยใครที่อยากเห็นคลิป montage ไซตามะนะครับ ที่แบบว่า หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วได้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ ตอนนี้ได้มาประมาณ สามสี่ ช็อตเอง เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เซิร์ฟแท้นะครับนะ ก็ยังมีความสนุกอยู่นะครับ แต่ว่านะครับ ใครที่อยากเห็นผมลง war นะครับ กดไลค์ให้ด้วย ขอสักเจ็ดร้อยไลค์ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยไลค์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปลง war ให้ดูนะครับ ใครที่อยากดูอย่าลืมกดไลค์ด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์มาให้ด้วยนะครับ นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน ยาฮู